วันนี้เราจะไปเที่ยวป้อมเก่าโบราณของซูวอนกันนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอรถบัสอยู่หน้าโรงแรมนะคะ เราพักที่โรงแรมนี้ จุดนี้เป็นจุดใจกลางที่ขึ้นรถไฟฟ้าของซูวอนไปได้แบบหลายที่มากนะคะ ก็จะสะดวก ใครที่อยากมาพักซูวอนก็ลองหาที่พักแถบๆใกล้ๆสถานีซูวอนดู ตอนนี้ขึ้นรถบัสมาแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่เคยขึ้นรถบัสในเกาหลีบ่อยๆ ก็จะรู้ว่าใช้ได้ทั้งบัตรและก็เงินสดนะคะ บนรถก็สะดวกมาก มีที่ชาร์จโทรศัพท์ทุกสายทุกไทป์ให้นะคะ เราก็มาลงรถบัสที่ข้างหน้าป้อมฮวาซองแล้วนะคะ ป้อมนี้นะคะเขามีเรื่องเล่ามาว่าเป็นป้อมที่สร้างเพื่อย้ายสุสานของพระบิดาของกษัตริย์จองโจนะคะมาที่นี่ และตอนสร้างเมืองใหม่ที่มั่นคงเนี่ยเขาก็ทำเป็นกำแพงยาวประมาณ 5.7 กิโลเมตรเลยค่ะ เดินได้รอบเลย วันนี้ทางเข้าแรกของเราจะเป็นทางเข้าตรงประตูทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าประตูฮวาซอมุนนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินบนกำแพงแบบนี้ค่ะ ไปแบบยาวไกลมาก แล้วถ้ามาช่วงเย็นๆสักประมาณ 3-4 โมงก็จะลมกำลังดีค่ะ ช่วงที่มาเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ร้อนมากๆ ถ้าอยากได้ฟีลโรแมนติกก็ต้องแนะนำฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงอ่ะ 2-3 ชั่วโมงถึงจะเดินได้ครบนะคะ วันนี้ก็พยายามจะเดินให้ได้มากที่สุด ฟีลคนแบกเป้เที่ยวเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้องถ่ายเองจัดการเองหมด แต่ละประตูเนี่ยเขาก็จะมีหอคอยนะคะ เอาไว้สังเกตการ ป้อมฮวาซองนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี 1794 ถึง 1796 ในสมัยของกษัตริย์จองโจนะคะ แห่งราชวงศ์โชซอน แล้วยูเนสโกเนี่ยก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสถานที่ตัวอย่างของสถาปัตยกรรมทางทหารที่เขาผสมเทคโนโลยีทางด้านตะวันตกกับศิลปะแบบเกาหลีเข้ากันแบบลงตัวมากนะคะ นี่เราก็จะเดินเลียบกำแพงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์เนี่ยร่มต้องมี ภายในกำแพงเนี่ยก็จะมีร้าน มีทั้งร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ คาเฟ่ต่างๆ แล้วก็เป็นหมู่บ้านคนด้วยนะคะ ก็สามารถจะเดินเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านได้ด้วยเช่นกัน แต่วันนี้เราจะเดินเลียบล้อกำแพง เพราะว่าความยาวของกำแพงก็เกือบ 5 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยจะได้สักกี่ประตูนะคะ ระหว่างทางเชื่อมกำแพงแต่ละป้อมไปหาแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีจุดสังเกตการณ์ จุดรวมพลอะไรประมาณนี้นะคะ แต่น่าแปลกว่าถึงมันจะร้อนเนี่ยแต่เวลาเราเดินผ่านกำแพงหินมันให้ความรู้สึกว่าเย็นแล้วก็สงบมากเลยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารชมวิวนะคะ หอคอยชมวิว ซึ่งคิดว่าก็น่าจะเอาไว้สังเกตการณ์นะคะ ตัวอาคารก็เป็นสไตล์เกาหลีนั่นแหละค่ะ ที่เป็นเน้นสีเขียวสีแดงนะคะ เราจะชมได้แต่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าบันไดข้างบนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นนะคะ เขาปิดไว้ ข้างใต้นี้ลมเย็นอากาศดีมาก ได้นอนสักงีบก็น่าจะดี แต่คงโดนไล่ก่อน ถือว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ระบบป้องกันเมืองแบบครบวงจรมากเลยนะคะ มีหอสังเกตการณ์มีจุดยิงปืนใหญ่ มีป้อมส่งสัญญาณควันไฟอะไรเงี้ย ซึ่งก็ค่อนข้างจะทันสมัยมากๆเลยนะคะในยุคนั้น ตอนนี้เราเดินมาถึงประตูทางด้านทิศเหนือแล้วนะคะ ประตูนี้มีชื่อว่าจังอันมุนค่ะ เป็นประตูที่ใหญ่แล้วก็อลังการที่สุดเลย ภาพคุ้นตานะคะ เหมือนเวลาเราดูซีรีส์ย้อนยุคนะคะ จุดที่ถ่ายเข้าประตูเมืองก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ประตูนี้ก็จะมีจุดยิงปืนใหญ่หอสังเกตการณ์แล้วก็ป้อมส่งสัญญาณควันไฟเหมือนกับทุกประตูนะคะ อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่โบราณ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ หนทางอีกยาวไกล ตรงไกลๆตรงนู้นที่มองเห็นนะคะ จะมีบอลลูนด้วย เห็นก็บอกว่าตัวบอลลูนอันนั้นน่ะสามารถที่จะขึ้นไปชมวิวเมืองได้ด้วยนะคะ เดินลงมาเรื่อยๆ แอบสังเกตเห็นร้านกาแฟนี้ตั้งแต่อยู่บนป้อมนู้นแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าลงมาแวะดื่มกาแฟที่นี่ละกัน สัญญาณดังแล้วเดี๋ยวไปรับกาแฟก่อนนะคะ จะถ่ายวิดีโอติดบาริสต้าด้วยก็เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะ เดี๋ยวติด PDPA แก้วโปรดนะคะ คาราเมล ลาเต้ อร่อยมาก จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจากร้านไปเนี่ยเขาจะดูเป็นร้านโปร่งๆนะคะ เราก็มองเห็นวิวข้างนอกได้ โอเคค่ะ กลับขึ้นมาบนกำแพงกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ต่อจากตรงนี้จะเป็นประตูไหนกันอีกนะคะ ถ้าไม่มีร่มนี่ก็คือค่อนข้างจะร้อนมากจริงๆค่ะ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นทรงร้านแบบสไตล์เกาหลี ออกแนวโบราณนิดๆนะคะ ย่านตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนที่พักนะคะ ที่จะเป็นอาคารไม่สูง ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ตรงบันไดตรงนู้นนะคะ ลอดใต้สะพานนั้นไปเนี่ย มันจะเป็นสวนสาธารณะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ปรากฏว่ามาเจอประตูฮวาฮงมุนนะคะ ประตูนี้เป็นประตูระบายน้ำที่สร้างไว้ครอบลำธารที่อยู่ภายในป้อมนะคะ เป็นประตูซุ้มหินโค้งมีหลายช่องนะคะ แล้วก็ใต้ตัวอาคารไม้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องให้น้ำระบายออก ใช้ควบคุมไม่ให้น้ำท่วมเมืองค่ะ เป็นโครงสร้างป้องกันเมืองกับระบบจัดการน้ำถือว่าดีมากเลยนะคะ แล้วน้ำใสมาก เป็นวิศวกรรมที่ล้ำสมัยมากเลยนะคะ ในยุคโชซอนเนี่ย คิดเผื่อน้ำท่วมไว้ด้วย ดูเหมือนจะเป็นซุ้มสวยๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันคือระบบป้องกันเมืองอย่างดีเลยทีเดียว นี่ลองเดินเลาะลงมาข้างล่างค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้นะคะ ให้น้ำผ่านไป ไม่มีใครเดินมาตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราเห็นมันเดินได้เราก็เลยมานะคะ แล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ น้ำใสสะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าระบบจัดการน้ำจะดีขนาดนี้ คือแบบ โอ้โห ใสกิ๊กเลย ทางด้านนั้นก็คือประตูระบายน้ำที่เรายืนอยู่ข้างบนกันเมื่อกี้นะคะ เราเดินเข้ามาในโซนของสวนสาธารณะนะคะ ที่อยู่ข้างนอกป้อมนะคะ
안녕
เป็นทาสแมวนะคะ เจอแมวที่ไหนไม่ได้ แต่ว่าแมวที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะอยู่เหมือนแมวไม่มีคนเลี้ยงนะคะ แมวป่า แมวไม่ใช่แมวบ้านนะสวนสาธารณะตรงนี้ก็เป็นสวนค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นสวนที่อยู่สวนติดกับแนวกำแพงนะคะ ก็เหมือนเคยค่ะ ไม่มีคนถ่ายให้ก็ต้องวางไว้แล้วก็ถ่ายเองแบบนี้แหละค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีหอคอยเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ไกลๆด้านนู้นที่มองเห็น เดี๋ยวเราจะเดินข้ามกลับไปที่เดิมนะคะ ชอบตรงนี้มาก เพราะน้ำมันใสจริงๆ กะว่าจะลองเดินไปใต้ประตูน้ำดูหน่อย โดยส่วนตัวคิดว่าเมืองซูวอนเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะคะ แล้วก็ที่เกาหลีเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียว เราเห็นหลายคนนะ เป็นผู้หญิงต่างชาติมาเที่ยว ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ปลอดภัยดี โอ้ ลอดได้ด้วยค่ะตรงนี้ ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ ตรงด้านข้างคลองนะคะ เขาก็จะมีทางเดินให้เดินเลาะเลียบลงไปข้างล่างนะคะ ฟังเสียงน้ำแล้วคือรู้สึกดีมากเลยค่ะทุกคน เจอห้องน้ำสาธารณะนะคะ ที่ถ่ายไว้นี่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าห้องน้ำที่เกาหลีนี่สะอาดทุกที่ ถึงแม้จะเป็นห้องน้ำสาธารณะก็ตาม แล้วเหมือนเขาแบบมีคนดูแลตลอด เรื่องความสะอาดต้องยกให้อันดับหนึ่งจริงๆค่ะ แล้วห้องน้ำถึงแม้จะเป็นห้องน้ำสาธารณะเนาะ เขาก็มีกล้องวงจรปิดไว้ในโซนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้คนที่มาใช้บริการนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอกของกำแพงนะคะ เราน่าจะเดินมาถึงตรงประตูอีกฝั่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าประตูนี้จะเป็นประตูอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นประตูด้านหน้านะคะ เป็นประตูใหญ่ น่าจะเป็นประตูทิศตะวันออกนะคะ ประตูชังรยงมุนนะคะ อันนี้เราก็มาอยู่ด้านนอกของป้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนไปฝั่งนี้ก็จะนั่งรถเมล์กลับโรงแรมแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาเที่ยวชมซูวอน ป้อมฮวาซอง ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ